นี่ไงเอาไป ฮึ นี่ไง เอาไป เอาไป เออแหลกแหลกยังวะ จบยังง่ายดายซะเหลือเกิน แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฉันได้ห้า เอ็กซ์ พี ของแกด้วย โอ้ยเฮ็ด ฮ่าฮ่า อิงแซน แกคิดว่าอิงแซนจะสู้กับ แกคิดว่าแซน original จะสู้กับอิงแซนไม่ได้หรือยังไงฮะ แกคิดผิด อย่างขั้นสุดเลย ฮะ